ขายของออนไลน์ผ่าน Lazada และ Shopee สรรพากรมีข้อมูลที่ร้านค้าที่สมบูรณ์อยู่แล้ว ถ้ามีรายได้แล้วไม่เสียภาษีจะเกิดอะไรขึ้น Lazada และ Shopee เป็นตลาดซื้อขายแบบโซเชียล ที่มุ่งเน้นการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้ทุกคนเลือกดูสินค้าและซื้อขาย เพื่อให้การช้อปปิ้งออนไลน์เป็นเรื่องที่สะดวก ปลอดภัย ไร้ความยุ่งยาก หลายคนมีความกังวลใจในการขายออนไลน์ เพราะกำไรจากการขายสินค้าใน Lazada และ Shopee มีกำไรน้อย แล้วยังต้องมากังวลเรื่องภาษีจากกฎหมายที่ออกมา ที่ธนาคารต้องส่งรายการรับเงินรับฝากให้กรมสรรพากร ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของปีถัดไป พี่อังอังมีเรื่องภาษีมาแบ่งปันสำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจนี้ ขายของใน Lazada และ Shopee เสียภาษีอย่างไร สำหรับบุคคลธรรมดา การขายสินค้าที่เราไม่ได้เป็นผู้ผลิตเอง เป็นเงินได้พึงประเมินประเภท สี่สิบ วงเล็บแปด ซึ่งกฎหมายกำหนดให้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีปีละสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ภาษีครึ่งปี รายรับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ มิถุนายน ใช้แบบภงดเก้าสิบสี่ ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีภายในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายน ครั้งที่สอง ภาษีเต็มปี รายรับตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ใช้แบบภงดเก้าสิบ ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ของปีถัดไป เรามาดูตัวอย่างกรณี Shopee เมื่อได้รับเงินนะคะ โดยนำยอดรายรับทั้งหมดที่ทาง Shopee จ่ายเงินให้ทั้งหมด โดยผู้ขายต้องขอใบกำกับภาษี หนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายมาเก็บไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง My Ad ค่าธรรมเนียมการชำระเงิน ค่าคอมมิชชั่น ค่าขนส่ง สล็อต fast sale และเช็คยอดรับให้ตรงกับ statement ธนาคารด้วย เมื่อรู้ที่มาของรายรับแล้วมาดูเรื่องต่อไปค่ะ สอง สรรพากรให้สามารถหักค่าใช้จ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้สองแบบ สองจุดหนึ่ง หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้เอกสาร สองจุดสอง หักค่าใช้จ่ายแบบใช้เอกสารจริง ซึ่งอาจจะหักได้มากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ข้อสำคัญนะคะ เอกสารต้องถูกต้อง มีชื่อที่อยู่ รายการสินค้าที่เราซื้อ จำนวนหน่วย จำนวนเงินเป็นต้น ข้อแนะนำเพื่อเป็นการวางแผน ในการยื่นภาษีในครั้งต่อไป หนึ่ง ควรแยกบัญชีธนาคารส่วนตัวกับบัญชีธนาคารที่รับเงินจาก Shopee และ Lazada เพื่อความสะดวกและรายรับตรงกับ statement เวลาที่สรรพากรเรียกตรวจจะได้ไม่มีปัญหา ป้องกันไว้ เพราะเวลาที่โดนเรียกตรวจ สรรพากรจะดูรายการเดินบัญชีของธนาคาร และยอดรายงานรายรับที่ได้รับจาก Shopee และ Lazada นะคะ สอง ควรทำบัญชีรับจ่าย จะได้รู้ยอดแต่ละเดือนว่าขายได้ มีกำไรไหม จะได้วางแผนถูก จะได้ทำให้รู้ด้วยว่าโดยเฉพาะยอดรับโอนหรือฝาก ถ้าเข้าเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด ให้ธนาคารต้องส่งรายการบัญชีเงินฝากให้กรมสรรพากร บัญชีที่มีลักษณะธุรกรรมพิเศษที่มียอดรับโอนตามเงื่อนไข สาม ถ้ายอดรับเกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปี ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องวางแผนว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาต่อไป หรือเปลี่ยนไปเป็นนิติบุคคล เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว อยากให้ทุกคนตระหนักว่าการหลบเลี่ยงภาษีเป็นเรื่องยากมากแล้วในยุคปัจจุบัน ให้หาความรู้ปรับตัวว่าจะทำอย่างไร ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ เพราะการขายมีการหักรายการต่างๆ ให้ดูว่ายังพอจะมีกำไรอยู่ไหม ต้องให้ความสนใจ เพราะที่ผ่านมามีคนมาปรึกษาพี่เยอะมาก อย่าให้ถึงวันที่สรรพากรเชิญพบ เพราะวันนั้นกำไรที่ขายได้จะต้องไปจ่ายภาษีทั้งหมด เพราะความไม่รู้มักจะแพงกว่าความรู้เสมอ มีปัญหาภาษีคิดถึงพี่อังอังนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ